หลักๆก็คือไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยจะดี
ครับ
นะฮะขออย่างเดียวที่ว่าชานี่อย่าไป ดื่มเย็น
อ๋อห้ามดื่มเย็นเพราะว่าอะไรครับ
ห้ามดื่มเย็น แล้วก็ชานี่ดื่มเย็นมันจะทำให้ท้องผูกนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างหนึ่งทำให้ไขมันล้างไม่ออก
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชานี้ก็คือ เวลาชงชา ไม่ควรแช่ไว้
อ๋ออันนี้เป็นข้อแนะนำนะฮะจากผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ ถ้าเราแช่ชาดื่มแล้วก็ส่วนมากจะทำให้ท้องผูก
ครับ
แล้วนอนไม่หลับท้องอืดด้วยครับ
ถ้าควรจะแช่สัก
ครับ ก็คือ
กี่นาทีหรือว่าชั่วโมง
นึกภาพที่ว่าคนจีนอากงรุ่นอากงนะ
ครับ
ที่เขาใช้ปั้นชาเล็กๆใช่ไหมฮะ
ครับในถ้วยเล็กๆอ่าฮะ
ใส่ชาซะเยอะใช่ไหมฮะ พอน้ำเดือดเทเข้าไปเขาก็จะมาลวกถ้วย
ครับ
คือเราเรียกว่าปลุกชาสะดุ้งชาให้ตื่น
อ๋อ
คือน้ำต่อไปเขาจะแช่ประมาณแค่นาทีไม่เกิน2 นาที
ไม่เกิน2 นาที
ใช่ครับ
ถ้าเกินนี่ทำให้ท้องอืด
นะ เราทั่วไปก็นาทีเดียวก็พอแล้วฮะเพราะว่าคนไทยเราก็พื้นฐานมาบริโภคชา
ครับ ครับ
นะฮะถ้าแช่นานเกินไปบางคนจะไม่ค่อยชอบรสชาติมันจะเข้มไป
ครับ
นะฮะอย่างที่ผมชงให้ทุกท่านได้ดื่มนี่ก็คือ
ครับ
แค่ประมาณนาทีเดียวเอง
อ๋อ
ขอให้น้ำเดือดอย่างเดียว
ก็คือมาตรฐานต้อง1 นาทีน้ำเดือด
ใช่ครับ ใช่ครับน้ำต้องเดือด
จะได้ประโยชน์สูงสุด
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะครับ
แล้วถ้าสมาชิกเพื่อนๆใน YouTube ผม
ฮะ
ก็ สามารถที่จะไปที่เชียงรายเนาะ
ได้ครับ
บอกที่อยู่ได้ไหมฮะ
ที่นี่นะฮะจะอยู่ที่บนดอยแม่สลองนะฮะไปหาได้อย่างผมก็จะมี2ยี่ห้อนะฮะ
เบอร์โทรศัพท์ ครับ ครับ
ก็จะมี ชาไทยมรกต
ประธานมรกต
แล้วก็จตุพลชาไทย
อ๋อมี2แบรนด์
สองแบรนด์ใช่ครับถ้าโรงงานผลิตก็คือโชคจำเริญ
อ๋อ
นะฮะครับนะ แล้วก็จะมีที่พักด้วยแม่สลองวิลล่า
อ๋อมีที่พักถ้าเพื่อนๆสมาชิกในของผม
นะครับ สมาชิกก็เชิญได้นะฮะแม่สลองวิลล่าใช่ครับใช่ครับนะ
ก็พิเศษ โอเค นะฮะ
เบอร์โทรถ้าแม่สลองวิลล่าก็053
ช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วย 053
765
765
114
114
ถึง6
ถึง 6นะครับเพื่อนๆสมาชิก
นะฮะครับลาบ ฮะ
ก็มีเวลาก็แวะไปเที่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับหรือเบอร์ส่วนตัวผมก็081นะฮะ
อ่า
952 5219
ส่วนตัว ครับผม ก็ได้ราคาพิเศษนะฮะ มาจากดร.
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ปีเตอร์ โอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ